โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่ 27 นะครับ ก็ ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ใกล้สิ้นเดือนเนี่ย สิ่งที่เราต้องระวังเลยคือ กราฟจะผันผวนนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ โอเค เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเทรดทุกๆครั้งนะครับ ให้เราเข้ามาเช็คที่ Forex Factory นะครับ ว่า เอ้ยมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ที่มี ปัจจัยพื้นฐานที่มีโอกาสส่งผลกระทบต่อคู่เงินของเรานะครับ อย่างนี้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ มี ประกาศเกี่ยวกับตัว GDP นะครับของ USD เนี่ยเป็นสีแดงเลย นั่นหมายความว่าคู่เงินที่ pair กับ USD ทั้งหมดรวมถึงทองคำนะครับ จะมีความผันผวนสูงมากๆ ให้เรามัดระวังนะครับ ตอนทุ่มครึ่ง ผมแนะนำนิดนึงนะครับ เวลาทุ่มครึ่งเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเทรดเราเทคนิค สมมติว่าเทคนิคผมมาใช่ไหมครับ เข้าตามเงื่อนไขในการเทรดของผมทุกอย่างเลย แต่ ข่าวมาจากทุ่มครึ่ง สิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะไม่เทรดนะครับ ผมจะไม่ให้สัญญาณด้วยนะถ้าสมมติว่าข่าวมันมาตอนนั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลามันมีข่าวแดงและข่าวส้มอย่างนี้ครับ เวลาทุ่มครึ่งกับ3 ทุ่มเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ หนึ่งคือตลาดมันจะถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ครับ ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์นั่นหมายความว่าไงไอ้แท่งเขียวๆแท่งแดงๆที่เข้ามาอันนั้นนะคือคนเข้ามาเบ็ดกันนะครับ หรือมันบอกตรงก็เหมือนคล้ายๆ gambling นะครับ เวลามันออกมาอย่างนั้นนะครับ แล้วเราก็แบบเอ้ยเทรดสวนข่าวอะไรครับ ซึ่ง เวลามันสวิงทีมันสวิงทีเป็นพันจุดนะครับ มันมีโอกาสสะบัดกิน SL เราได้ ผมก็จะเลี่ยงนะครับ นักเทรดส่วนใหญ่ที่เทรดตามเทคนิคนะครับ จะไม่เทรดตามข่าวนะครับ ผมบอกเลย เวลามีข่าวออกนี่จะแบบนั่งทับมือแบบนิ่งๆเลย แล้วก็หาจังหวะใหม่นะครับ ซึ่งวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงวันศุกร์ก็มีเหมือนเดิมครับ ทุ่มครึ่งนะครับ ประกาศนะครับ เกี่ยวกับ price index นะครับ เป็น สักครู่หนึ่งครับ price index นะครับ เป็นดัชนีเกี่ยวกับราคาซื้อขายนะครับ โอ้หลายอย่างเลยสิ้นเดือนนะครับเขาจะประกาศสรุปตัวเลขแบบ PMI นะครับPurchasing Manager Index นะครับเป็นเกี่ยวกับ เหมือนเขาจะสรุปทุกๆ สิ้นเดือนนะครับ ว่าดัชนีการซื้อขายของแต่ละส่วน ในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วตัวเลขมันออกมาดีหรือไม่ดีนะครับ มันก็จะมีผลกระทบต่อคู่เงินเราทั้งหมด ซึ่งวันพฤหัสกับวันศุกร์ช่วงคืนจะเทรดยากนิดนึงนะครับ เพราะเวลามีข่าวเนี่ยครับเราจะต้องระวังเป็นพิเศษ แล้วเวลาเข้าเทรดเนี่ยอาจจะต้องลดความเสี่ยงครึ่งหนึ่งนะครับ จากที่ผมใช้ risk 3%ผมอาจจะเหลือแค่1ถึง1.5 เท่านั้นนะครับ เพราะมันจะปิดสิ้นเดือนแล้วด้วยเนาะ โอเค มาเรามาดูกันอ้าววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจะไลฟ์ใน Trading View ละกันนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันดูง่ายทองคำจากฝั่งนี้นะครับ ผมเห็นผมขอตีไว้ก่อน คู่หนึ่งนะครับ 1,900 คู่หนึ่งนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีคู่เงินอะไรบ้างที่เราสามารถเข้าเทรดได้เนาะ ที่ เอาคู่เงินหลักๆที่เราวิเคราะห์กันนะครับส่วนใหญ่ผมจะเล่นสกุลเงินหลักนะครับเวลามันเทรดเนี่ยมันเทรดง่ายนะครับ โอเคมาดู time frame day เดี๋ยวผมพาเจาะทีละ time frame แบบไวๆเลยนะครับ ใครที่เรียน demand supply กับผมไปแล้วนะครับ จากภาพนี้นะครับเดี๋ยวผมพาดูอันนี้เป็นสัญญาณนะครับที่ผมตีไว้ นะครับว่าราคาเนี่ยมีโอกาสลงมาใช้ demand zone แล้วราคาก็ปรับขึ้นตามแผนนะครับที่ผมตีไว้เนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่ ขออนุญาตย่อหน้าตัวเองนะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าโซน demand zone ที่ผมตีไว้เนี่ยพอราคาลงมา test นะครับเห็นไหม มันขึ้นไปแบบเถื่อนมากนะครับ ตรงชุดนี้นะครับขึ้นไปโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยโอ้หน้าผมบังนะครับ ตรงชุดนี้นะครับราคาขึ้นไป 1.2 นะครับขึ้นไปทั้งหมด 2,600 จุดนะครับจากใน demand zone ของผมที่ผมบอกว่าเอ้ยมันมีโอกาสเด้งนะครับและตอนนี้สิ่งที่เราทำได้นะครับ สิ่งที่เราทำได้มีอะไรบ้าง time frame day ค่อยๆไปนะครับ day เดี๋ยวผมขออนุญาตลบชุดนี้ออกทั้งหมดนะอันนี้จะเป็นคู่ EU นะครับ เด้งขึ้นไปแบบสวยๆเลยนะฮะ เป็น up trend อยู่ โอเคครับ จากภาพตอนนี้นะครับให้พี่ๆสังเกตมองว่าเอ้ยเราเห็นอะไรในกราฟบ้างนะครับผม record หรือยัง record แล้ว หนึ่งครับเดี๋ยวผมหา2สวิงล่าสุดก่อนนะครับ2สวิงล่าสุด trend line ที่ผมได้จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคราคาแบบตัวเป็นขาขึ้นนะครับตรงนี้โชว์มาดูแบบ โอเคตรงภาพนี้เราอาจจะมองเห็นว่ามันเป็น trend line นะครับแบบ uptrend ขาขึ้น จุดที่เราเข้าได้นะครับ1ตรงนี้มี drop base rally นะครับเราผมจะตีไว้ให้ ถ้าราคาย่อลงมาเนี่ยเราพิจารณาเข้าได้ drop base rally ชุดนี้นะครับ และซ้ายมือเนี่ยเคยเป็น supply มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคลุม เซตนี้ จาก supply เป็น demand นะครับ โอเค ห่างจากราคาปัจจุบันโอเค ย่อ buy ชุดนี้ได้ โอเค range ที่ผมจะให้คือเท่านี้นะครับ เป็นสีน้ำเงินเนาะ โอเคครับ โอเคจุดที่รอเข้านะครับ คือเราก็เล่นตามเทรนใหญ่ครับ กราฟบอกให้เล่นตามเทรนใหญ่เราก็เล่นตามเทรนใหญ่เนี่ย จาก range ระยะตรงนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ 2,100 โอเคสำหรับ EU นะครับ ผมให้เล่น step 300 นะครับ ถ้า 300 เนี่ย 3,000 จุดอยู่ที่1นะครับ 1,900 ก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค step 300 นะครับ ถ้าราคาหลุดลงมามีโอกาสหลุดมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครดูใน dashboard เนี่ย เส้น EMA 200 น่าอยู่ประมาณโซนนี้นะครับ สำหรับ EUR USD นะครับ ก็ยังเป็น up trend อยู่นะครับ ให้เราย่อ buy นะครับ โอเค แต่ถ้าจังหวะข่าวมาแล้วมันย่อเข้ามาในโซนเนี่ย ผมมองว่าก็สามารถกระจายไม้เล่นได้นะครับ แล้วก็เล่น step 300 โอเค EU นะครับ ต่อไป GBP นะครับ USD ไปต่อ GU โอเค ผมให้พี่ๆดูอันนี้เป็นภาพเก่าที่ผมเคยวิเคราะห์ ราคาลงมาใช้ demand zone ผมเหมือนเดิมเลยครับ ชุดนี้เราน่าจะเก็บกำไรกันไปแล้วราคาปรับตัวเป็น up trend ต่อนะครับ ชุดนี้พี่ๆจะเห็นได้เลยว่าเอ้ยราคามันลงมาใช้ demand zone ผมนะ ขึ้นไปประมาณ 5,000 จุดนะครับโอเค เป็นเรื่องของปกติของเทรนนะครับ เป็นแบบนี้เราก็เล่นเก็บสั้นรอจังหวะที่กราฟเฉลยนะครับเราก็หาจังหวะเล่น ใน time frame day สิ่งที่ผมเห็นนะครับหนึ่งคือมี rally base rally อยู่บวก throwback ชุดนี้ นะครับตรงนี้ที่ผมเห็นนะชุดแรกดูง่ายๆเลยอาจจะเป็น drop base rally หรือ rally base rally ก็ได้นะครับ แต่แค่เรามองให้ออกว่ามันเป็น demand หรือ supply นะครับ Trend line นะครับสองสวิง ของผมจะได้ชุดนี้ ถ้าราคาหลุดลงมามีโอกาสหลุดลงมาใช้กรอบนี้นะครับ ผมขอให้เซตนี้ทั้งยวงเนี่ยให้ PPMM ชุดเนี้ยครับ 4,000 จุดนะครับ step 300 เหมือนเดิมครับ ราคาย่อเข้ามาในโซนพิจารณาเข้าเทรดได้เลยนะครับ step 300 นะครับ อย่าต่ำกว่านี้นะครับ ผมบอกเลย ขอลองนะครับ GU นี่มันเถื่อนมากนะครับ GU EU เนี่ย เถื่อนจัดๆเลย ผมบอกเลย โอเคสำหรับ GU นะครับ ผมวิเคราะห์ให้โซนเท่านี้นะครับ รอราคาย่อลงมาใน trend line ชุดนี้นะครับ ราคามีโอกาสลงมารับแรงซื้อแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ถ้าราคาลงมานะครับในโซนนี้ลงมาถึงครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วขึ้นไปถึงนี้เราก็สามารถเก็บกำไรเซตนี้ได้นะครับ หรือจะแบ่งปิดแค่ส่วนบน แล้วก็ถือข้างล่างไป run รอปิดส่วนนี้นะครับ วันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนจะปรับกลยุทธ์ของตัวเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะ โอ้ไม่ได้ save โอเคผม save ไปแล้วช่างมัน โอเคครับสำหรับ GU นะครับ เมื่อกี้ EU นะครับ GU แล้วต่อไป AU นะครับ AUD USD ผมจะไปไว้นิดนึงเนาะโอเคเรามาดูกันอันนี้ภาพที่ผมวิเคราะห์ไว้ราคาวิ่งมา sideway นะครับตรงชุดนี้ ราคาไม่ไปไหนเนี่ย ชุดนี้นะครับสักครู่หนึ่ง โอเคผมขออนุญาตหาเทรนก่อนนะ เทรน2ชุดโอเคผมมองว่าเป็นแบบนี้ แต่ถ้าภาพ time frame เล็กที่ผมเห็นนะครับ ราคาทำสามเหลี่ยมปากปิดนะฮะ ทำสามเหลี่ยมปากปิดราคามีโอกาสเบรกนะครับแต่ต่อให้มันเบรกแต่เราเล่นตามเทรนใหญ่นะครับเราก็อย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัวตอนนี้สิ่งที่ผมเห็นหนึ่งมี โอเครอ follow by ชุดนี้นะ ชุดนี้รอมันเบรกลงมาครับ ตรงนี้มี rally base rally pullback ราคามีโอกาสปรับตัวมาถึงตรงนี้นะครับผมบอกเลย ชุดนี้ผมให้ทั้งยวงนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะมันไกลกันมากไหม ตรงนี้ rally base rally EMA 200หน้าอยู่โซนนี้นะครับโอ เค EMA 200หน้าอยู่ชุดนี้นะครับ ขออนุญาตดูกรอบ price นิดนึงนะครับ โอเคจากราคาตรงนี้นะครับ767 767ก็ประมาณ 3,000 จุดโอเค ทุกคู่นะครับสิ้นเดือน step 300ทุกคู่เลยนะครับ ย้ำนะครับทุกคู่เล่น step 300ทุกคู่นะครับ แล้วเราจะถือ run แบบชิวๆเลยนะครับผมบอกเลยต่อให้ราคาหลุดลงมาเราก็เติมไม้ตาม range ของเรานะครับอย่าไปกลัวนะครับ โอเคสำหรับ AUD USD นะครับก็ยังเป็น up trend อยู่เหมือนเดิมเนาะ โอเคต่อไป NZD USD นะครับเดี๋ยวผมจะมีภาพนะครับส่งไปในกลุ่มให้พี่ๆด้วย โอเคตอนนี้ราคาลงมาใช้ demand zone ผมนะครับ2ถึง level 2แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อไป จากชุดนี้713 ขึ้นไป 2,800 จุดนะครับโอเค NU เราเล่นไม่ได้แล้วนะครับ เล่นไม่ได้แล้ว
ฝากดูไว้ฝั่งนี้เลย
โอเคออกไปเลย ต่อไปมาดูพี่ทองคำกันนะครับวันนี้ผมจะ
มันจะ
เร็วนิดนึงนะครับ
หนีแล้วย่อขึ้น
คือพอมันใกล้สิ้นเดือนเนี้ยผมขอบอกพี่ๆทุกคนเลยนะครับว่าเอ้ยไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับสิ้นเดือนแล้วนะครับกำไรเยอะกำไรน้อยนะครับก็เก็บไปก่อนนะครับเก็บไปก่อนอันนี้ผมบอกรอ sell นะครับผมทำไว้ คีย์โอ้ยสวยเมื่อวานเราได้ sell ไปแล้ว โอเคผมตีไว้นะครับ เดี๋ยวผม ลบออกหมดเลยก็ได้ผมไม่อยากลบข้างบนอ่ะผมขี้เกียจตีใหม่สักครู่หนึ่งนะครับ
อืม
Time frame day เหมือนเดิมตอนนี้ time frame day นะครับ ในภาพเนี่ย ปิดอะไรครับทุกคน ทุกคนลองดูนะครับ ตอนนี้ใน time frame day เนี่ย ปิดเป็น bearish reversal bar นะครับ หรือถ้าพูดใน price action ก็คือส่งสัญญาณในการกลับตัว แต่จะเหมือนเซตนี้นะครับ ราคาขึ้นไปปั๊บแล้วถูกแรงเทขายลงมานะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามันทิ้งไส้อย่างนี้นั่นหมายความว่าแรงขายข้างบนอ่ะค่อนข้างสูงนะครับ มีโอกาสกลับตัวลงมารับแรงซื้อข้างล่างแล้วก่อนปรับตัวขึ้นต่อนะครับ โอเค ต่อไปนะครับพอเราดู time frame day แล้วตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเป็น rally base rally ถูกต้องไหมครับ คือถ้ากราฟนะครับมันย่อลงมาเนี่ย ถ้ากราฟมันย่อลงมาใช้ demand zone ข้างล่างนะครับแล้วมันเข้า checklist ผมเนี่ยสามารถเข้าเทรดได้นะครับ แต่สิ้นเดือนอย่างที่ผมบอกครับ อาจจะต้องลดความเสี่ยงผมจะลดเหลือไม้ละ 1.5% นะครับ เผื่อมันมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ แต่ถ้าจังหวะไหนผมมั่นใจเดี๋ยวผมจะแจ้งในสัญญาณอีกทีนะครับ ว่าเอ้ยไม้นี้ผมใช้ความเสี่ยงเท่านี้เท่านี้นะ พี่ๆก็บริหารจัดการความเสี่ยงด้วยตัวเองได้เลยนะครับ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ พอเราเห็น time frame day แล้วมันแบบนี้นะครับหนึ่งนะครับ ให้เราหา demand zone supply zone ใน time frame day นะครับ ตีภาพใหญ่ไว้ก่อน ตีไปก่อนนะครับ ตีไปก่อน ตีตามสิ่งที่คุณเห็นก่อนนะครับหนึ่งพอเราได้แล้วเรารู้แล้วตรงนี้มันเป็น up trend นะตรงนี้มี supply control นะ โอเค เด้งขึ้นมาฉันจะหาจังหวะ sell ไม่เข้าเงื่อนไขในการเทรดผมก็จะไม่เล่นนะครับ อย่างไม้เมื่อวานเราก็ได้กันไปนะครับ รอเล่นไปรอบๆไป H4 บอกอะไรบ้างนะครับ H4 H4 ราคาลงมาแตะปลายไส้ demand zone นะครับ แต่ก็ผมก็ยังรออยู่นะไม่ต้องรีบรอยังไม่ตกรถนะครับ มีรถให้ขึ้นเสมอนะไม่ต้องรีบ โอเคใน H1 นะครับ ใน H1 อ๋อตรงนี้ผมพาทุกคนเข้า เป็นลายแทงนะครับ เป็นลายแทงในการมโนจินตนาการของผมเองนะครับ โอเคตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรชัด คือถ้าเรามองไม่เห็นนะครับใน time frame เล็ก ๆ อย่างเงี้ยครับ หรือ time frame ใหญ่เนี่ยให้เราย่อย time frame เล็ก ๆ ลงไปนะครับ เราค่อยๆ ฝึกดูว่า เอ้ย ฉันเห็นอะไรใน time frame เล็กนะครับ โอเค สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ ซ้ายมือครับ ทุกคนมีอะไรครับ drop base drop มันเริ่มเลยมี pullback ด้วย ใครที่เรียนพื้นฐานกับผมไปแล้วจะมองกราฟออกครับ ส่วนใครไม่เรียนอ่ะสามารถดูลิงก์ใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเค ชุดนี้เนาะ ตรงนี้เป็น demand โอเค หนึ่งสองโอเค เกิดครั้งที่สามนะครับปึ๊บปึ๊บสักครู่หนึ่งนะครับต้องเป็นสีฟ้านะครับ โอเค สีฟ้าปึ๊บ โอเคครับผมได้แล้ว ต่อไปชุดนี้นะครับ สีมันไม่น่ากดออเดอร์เลยผมขอหาสีก่อน สีเขียวเหรอ แดงไม่ได้สักครู่หนึ่งนะ ผมได้แล้ว <laughs> ผมได้สีที่ตั้งใจแล้วนะครับก็โอเคไหม สิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับหนึ่งเลยเวลาราคามันถูกเทลงมาอย่างเงี้ยครับราคาอาจจะยืม 1,900 ไม่ได้ ราคายืม 1,900 ไม่ได้นะครับตอนนี้ติด supply อยู่ ได้ไหม ราคาไม่ได้โอเค โอเคจุดที่ผมรอนะครับหนึ่งเลยตอนนี้นะครับ เราหา demand supply เจอแล้วใช่ไหมครับต่อไปนะครับจุดที่ผมมองก็คือ เราก็มาดูภาพที่เราตีไว้ข้างล่างตรงนี้ครับทุกคนเห็นไหม สีที่เราตีทั้งหมดนะครับมันจะสอดคล้องในการเทรดแต่ละวันของผมเลยนะครับหนึ่งเลย ตรงชุดนี้ครับข้างบนเนี่ยมันเทมานั่นหมายความว่าราคามันสร้าง supply ถ้าราคาเด้งขึ้นไป 1,900 ผมจะมอง sell แต่ถ้ามันหลุด 1890 ลงมาผมจะมอง buy เนี่ย แค่นั้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ1890นะครับมอง sell นะครับตามกว่านี้ครับผมมอง buy โอเคให้เราดู demand zone supply zone นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็เล่นตามนั้นโอเคต่อไปจุดที่ผมจะเล่นนะครับชุดนี้ถ้าราคามันลงมาอย่างนี้เนาะ และราคามันเด้งขึ้นไป ปึ้งนะครับ ผมนะครับจะรอ sell ชุดนี้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ชุดนี้ครับแล้วผมก็จะ sell ลงมา ครับ โอเค ผมสอนนี้ไม่สวย ผมจะรอ sell ลงมาครับ โอเค ราคาจะเป็นมันมีโอกาสทะลุลงมาแบบนี้นะครับภาพที่ผมมองนะครับ โอเคครับใครเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดกด อ๋อ เดี๋ยวผมไลฟ์คนเดียว โอเคครับก็สำหรับการวิเคราะห์กราฟวันนี้ครับก็จะลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าราคาขึ้นไป 1,900 มอง sell ราคาหลุด 1890 มอง buy นะครับ แค่นี้เองเล่นง่ายๆนะครับแล้วเดี๋ยวกราฟหน้างานเนี่ยมันบอกไงเดี๋ยวผมก็จะให้สัญญาณลงไปในกลุ่มอีกทีนะครับโอเคสำหรับวิเคราะห์กราฟวันนี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในกลุ่มปิดนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผม โอเค บ๊ายบายครับ